สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระเนาะวันที่สิบสี่นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ ก็ ยังไงก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ วันนี้แอดมาตามน้าแอดนะครับ โอ้งวดที่แล้วต้องบอกว่าเสียดายนะครับเนาะ อ่างวดที่แล้วก็ น้าแอดนะฝันว่าน้าที่เสียมาชี้เลขเนาะ ไม่เราก็พลาดนะครับมีคนฝันถึงสี่คนนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ วันนี้ได้ข่าวว่าฝันแต่เป็นฝันของน้องแอดนะครับ ก็พอดีแกอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวไปฟังน้าว่า เขาฝันว่ายังไงล่ะครับแล้วน้าแอดที่เสียไปมาบอกเลขอะไรนะครับ สวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยังไงน้องงวดที่แล้วต้องบอกว่าเสียดายอย่างแรง
จ้า
ที่น้ามาบอกชี้ที่ทะเบียนรถเนาะ
จ้า
โอ้โหเพื่อน เอฟ ซี เนาะถือว่าสองงวดแล้วที่เราแบบ โอ้น้าแอดมาให้โชคแล้วแต่ว่าเราก็ยังเอาไม่ได้เนาะ
จ้า
อืมวันนี้ได้ข่าวว่า ฝันแต่เป็นฝันของน้องชายใช่ไหมที่มาจากบุรีรัมย์
จ้าของของโลกจ้ะ
เออนั่นแหละก็เป็นน้องชายแอดเนาะ
จ้า
ยังไงครับคุณน้าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเข้ามาแล้วเขามานอนค้างที่นี่เหรอ
จ้าเขามานอนค้างที่นี่
อืม
ทีนี้ไอ้ตอนกลางคืนเขาก็ฝันว่า พ่อเขามายืนไอ้ปลายเท้าที่มันนอนน่ะ เขามาบอกยืนบอก
อ๋อ
หนึ่งพ่อจะบอกเลขนะ
เขานอนข้างบนหรือข้างล่าง
นอนข้างล่าง
เออ
เมียเขาก็นอนอย่างนี้ไอ้ทิศก็นอนอย่างนี้
อืม อืม
ทีนี้เขาว่าเห็นพ่อเขามายืนตรงท้ายเท้าเขาเขาบอก
อืม อ๋ออยู่ที่ปลายเท้าเขาบอกไหมว่า
เราเท้าอย่า
น้าเขาแต่งตัวยังไงน้า
เขาก็แต่งตัวเหมือนคนธรรมดานั่นแหละ
เออ
เขามาบอกเขาว่าซื้อเลขเด้องวดนี้ เขาก็
อืม
ถามว่าพ่อซื้อเลขอะไรเขาก็บอกตัวเลขสามตัว
อืม
จ้ะ
เขาบอกบอกเลขสามตัวเลย
จ้ะสามตัว
คือมาถึงไม่พูดอะไรให้บอกให้ซื้อเลขอย่างเดียว
ซื้อเลขเลย
อ๋อ
อันนี้ไอ้ลูกชายเขาก็ตกใจตื่นเขาก็นอนไม่หลับ
อ๋อ
ทีนี้ตื่นเช้ามาเขาก็บอกแม่แม่
อืม
ผมฝันเห็นพ่อมาบอกเลขก็แม่ก็ว่าบอกเลขอะไรเองก็เขียนไว้ให้แม่วะเพื่อแม่จะลืมอย่างนี้เขาก็เขียนไว้ให้
อืม อืม อ๋อ
จ้ะ แค่นี้แหละวันที่เขามาเขาก็นอนค้างอยู่นี่จ้ะ
อืม อืม
จ้ะ ก็เลขเขาก็แบบนี้ที่เขาเขียนให้นะ
อืม
นี่แบบนี้จ้ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อ
จ้า
อ๋อเพื่อนซีเนาะเดี๋ยวแอดขยายนิดนึง
เลยไอ้ น่ากลัวจะลืมก็ให้เขียนไว้ให้นะ
อ๋อกลัวลืมเนาะ
จ้า
โอ้มาบอกทั้งสามตัวและสองตัวเลย
สามตัว
อ๋อเนาะเพื่อนเอฟ
ยังไงก็
ซี
<laughs> ลองดูค่ะเพื่อจะมันจะเข้าจ้ะ
เออ ไม่แน่นะเผื่อน้าจะให้เป็นงวดที่สามเนาะ
จ้า จ้า
แล้วอีกอีกคนล่ะน้องผู้หญิงที่ว่าฝันฝันเกี่ยวกับรถของน้าที่รักมากเลยคันนั้นอ่ะเป็นยังไงฮะ
อ่ะ อันนั้นไอ้นั้นของพี่สาวเขาฝันเห็นไหนรถอาซีเก่าจ้ะเขาว่าไอ้งูมันไปม้วนที่รถน่ะ
อืม พันทะเบียนเลยเหรอ
พันพันรถนะเขาว่างี้เขาก็
อ๋อพันทั้งรถเลยเหรอ
จ้าเขาก็บอก
อ๋อ
บอกไอ้น้องชายเขาว่าเขาฝัน
อืม
เมื่อคืนเขาฝันว่า ไอ้งูไปพันรถพ่อที่ให้หลานไปอยู่นู่นบ้านตะกุยนะ
อ๋อ
ก็รถนั้นก็อาซีนั้นก็ อะไร
ทะเบียนอะไรฮะ
ทะเบียนห้าสี่ห้าสามเออ
น่าจะสี่ห้าสามนะ
สี่ห้าสามเลยค่ะ
อ๋อ
จ้า
โอ้โหนี่ถ้าเป็น
ก็จำไม่ค่อยได้
อ๋อไอ้ถ้าแต่ถ้าถ้าโหถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ออกนะแอดเคยเห็นงูพันทะเบียนนะเพื่อนเอฟ
จ้า จ้า เขาว่างูมันพันไว้เขาไม่ยอมออกงูน่ะ
ซี เนาะ อ๋อ
เห็นไหมลูกสาวคนโตนะเขา
โอ้
บอกลูกเขาบอกน้องเขาจ้า
รถคันนั้นน่า น่าน่าจะเป็นรถที่แกห่วงด้วยเนาะเป็นรถรถของแกเนาะ
อ่า รถนั้นแกขี่ประจำจ้ะ
อ๋อ
ทีนี้แกตอนแกไม่สบายแกก็ให้หลาน ไปเขาว่าสงสารมันขอ
อ๋อ
จะเอาไปขายลูกชิ้นน่ะ
เออ
เลยแกก็ให้ไปอ่ะ
อ๋อ
ว่าจะโทรไปถามไม่รู้ทะเบียนสี่ห้าสามหรือสามห้าสี่ก็จำไม่ค่อยแม่น
แถวๆนี้เนาะสามตัวสลับกันนี่แหละเนาะ
จ้ะ สามตัวจ้ะ
อืมแอดก็จำได้น่าจะสี่ห้าสามเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
จ้าแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากจ้ะ
ค่ะอ๋ออ่ะเดี๋ยวย้ำตัวเลขชูตัวเลขอีกทีหนึ่งฮะอันนี้ เป็นเลขที่ลูกชายเนาะ
จ้า ที่ไอ้พ่อเขามาบอกลูกเขา
อ่าน้อง อ่าที่น้าแอดที่เสียนะครับมาบอกเลขนี้นะครับเพื่อน
จ้า
เอฟ ซี เนาะ
จ้า
มายืนบอกที่ปลายเท้าเลย
จ้า
วันที่เขากลับมานอนที่นี่เนาะ
จ้า
แล้วก็กลับไปทำงานที่บุรีรัมย์
ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกก็ลองดูค่ะ
อืมก็เนาะไม่มีใครรู้
<laughs> เสี่ยงโชคดูจ้า
ไม่แน่เผื่อน้ามาให้เป็นงวดที่สามเนาะ
จ้าจ้า
แล้วก็ เลขอีกที่น้องเขาฝัน
ฝันว่า
ว่างูมาพันรถเนาะ
ฝันฝันฝันรถพ่ออาซีอันคันเก่าจ้ะ
เออ
จ้า
ทะเบียนน่าจะสี่ห้าสามนะจำไม่ผิดนะประมาณนี้
จ้า สี่ห้าสามจ้ะ
จ้ะ
จ้า
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าวิไลนะครับซึ่งเป็นน้าสะใภ้แอดนะครับ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน
จ้า
เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
จ้า
ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าน้าแอดนะครับจะมาให้โชคเป็นงวดที่สามหรือเปล่านะครับ
จ้า
อ่าวันนี้ขอบคุณน้านะครับสวัสดีครั
จ้าสวัสดีค่ะ
บ
ค่ะ